สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพระเครื่องมั่งมี EP ที่ 49 ค่ะ วันนี้มีพระบ้านสวยๆเลยพี่ๆ มาแบ่งปันนะคะ ราคาพิเศษเหมือนเดิมค่ะ ที่รายการละ 200 บาททุกรายการเลย จะส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เป็นพระบ้านนะคะ ราคาแบ่งปันพิเศษให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ สนใจถูกใจยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ นี่เลยช่องทางการติดต่อค่ะ 0829798837 นะคะ สามารถโทรเข้ามาหรือว่าแอดผ่านไลน์กันได้ที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านกันเลยที่รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่1นะคะพี่เป็นพระยอดขุนพลนะคะพี่ขาเป็นพระเนื้อชินค่ะ อันนี้เลี่ยม กรอบไม้ด้านหลังนะคะพี่ขานี่เลยสวยงามนะเก่าๆสวยๆเลยค่ะ เป็นรายการที่1ค่ะ นี่เป็นพระเนื้อชินเก่าๆนะคะ สวยงามเลยรายการหมายเลข1นะคะ สนใจถูกใจยังไงก็ลองรับชมพิจารณากันดูนะพี่ๆนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่2ค่ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ชิมพีค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆรับชมพิจารณากันดูนะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็จำหมายเลขรายการแล้วก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยมีพระปิดตานะคะ ตะกรุดนะพี่ๆนี่สวยงามค่ะ รายการหมายเลข2ค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่3เหรียญเม็ดแตงนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ ไปให้2เหรียญ2เนื้อแบบเลยนะพี่ๆนะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบเก่าๆค่ะ ด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่3ค่ะ ถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ที่เบอร์โทรติดต่อด้านล่างเลยนะพี่ๆนะ รายการต่อไปรายการที่4ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ขา รายการที่4นะ พระสมเด็จค่ะเก่าๆนะคะพี่ขานี่ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะ นี่รับชมกันดูใกล้ๆเลยค่ะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็แอดไลน์กันเข้ามาค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่5นะคะพี่ๆเหรียญลงยาหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดู่ชิมพีค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่5ค่ะเลี่ยมกรอบไปให้หนาๆสวยๆเลยด้านหลังเป็นหลังยันนะคะพี่ขารายการที่5นะ สวยงามค่ะพี่ๆพิจารณาดูก่อนนะคะ200 บาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่6ค่ะพี่ๆ เป็นพระลีลานะคะ รายการที่6ค่ะพี่ๆขา99สวยๆเลย พี่ๆรับชมดูนะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนเนี่ยโทรเข้ามาจับจองกันได้เลย รายการนี้รายการที่6ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่7ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ เหรียญเก่าๆเลยพี่ๆขารับชมพิจารณาดูนะ ชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยค่ะนี่เหรียญเก่าๆสวยๆเลยพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่7นะคะ ชอบรายการไหนเนี่ยพี่ๆพิจารณาดูก่อนได้เลยนะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่8ค่ะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนี่ไปให้ทั้งหมดนะคะ5เหรียญติดกันแบบนี้เลยนะพี่นะเลี่ยมอยู่ในกรอบไม้อัดนะคะพี่ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่8ค่ะรายการต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นพระท่ากระดานค่ะพี่ๆรายการที่9นะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยค่ะเก่าๆค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลย เป็นพระท่ากระดานนะคะ รายการที่9ค่ะพี่ๆรายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่10ค่ะ เป็นสร้อยนะคะ เป็นสร้อยนะนี่สวยงามค่ะสร้อยสีดำไหนพี่นะ อันนี้เป็นพระ เหมือนเจ้าแม่กวนอิมหรืออะไรไม่แน่ใจนะพี่นะว่าเรียกถูกไหมพี่ลองรับชมดูนะนี่เป็นสร้อยแบบนี้เลยค่ะ สีดำสวยงามค่ะพี่ค่ะนี่รายการที่10นะคะ สวยงามเลย200บาทเท่านั้นนะ รายการต่อไปรายการที่11ค่ะ เป็นพระหูยานเนื้อชิ้นเก่าๆเลยนะพี่นะอันนี้เก่ามากๆเลยนะคะเลี่ยมอย่างดีไปให้อยู่ในกรอบสวยๆนะคะ รายการที่11ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่12นะคะ เป็นสมเด็จค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่12นี่เลยเป็นพระสมเด็จค่ะ สวยงามนะพี่นะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบเก่าๆค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่12ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่13ค่ะ เป็นรูปภาพถ่ายนะคะนี้ หลวงพ่ออะไรไม่แน่ใจนะพี่นะลองรับชมดูอันนี้เป็นยันด้านหลังนะคะ รายการที่13ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่14ค่ะพี่ๆเป็นพระรอดนะคะนี่เป็นพระรอดพระเนื้อดินนะคะ เก่าๆเลี่ยมไปให้ยังสวยงามเลยนะคะ นี่แค่กรอบนี่ก็สวยแล้วนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่14ค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เลยนะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่ค่ะรายการหมายเลขที่14ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่15ค่ะพี่ๆเป็นพระมเหสวนนะคะพี่ค่ะเป็นพระมเหสวนแล้วอีกด้านนึงเนี่ยเป็นพระนาคปกนะคะนี่เก่าสวยแบบนี้เลยนะพี่นะรับชมดูได้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่15ค่ะ เป็นพระมเหสวนสองหน้านะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเป็นพระนาคปกนะคะ เนื้อชิ้นเก่าๆเลยพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่16ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่16ค่ะ ถูกใจสนใจรายการไหนนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะเบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างเลยค่ะ รายการต่อไปรายการที่17ค่ะพี่ๆเป็นพระพรหมสี่หน้านะคะ เป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้าค่ะ สวยงามเลยพี่ๆรายการนี้รายการที่17นะ นี่รับชมดูได้เลยค่ะ ชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่18ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นนางพญานะคะ เนื้อพิมพ์เก่าๆเลย รายการนี้นะคะ รายการที่18ค่ะพี่ๆสนใจถูกใจยังไงนะคะ ก็ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างเลยนะพี่นะเบอร์โทรเบอร์เดิมเลยนะคะ รายการที่19ค่ะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะรัชกาลที่5นะพี่นะเหรียญใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะนี่ด้านหลังก็เป็นช้าง3หัวเลยนะพี่นะสวยงามเลยค่ะพี่ค่ะรายการที่19ต่อไปนะคะเป็น หลวงพ่อปานขี่ไก่รายการที่20ค่ะพี่ๆค่ะนี่เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามแบบนี้เลยรายการที่20นะถูกใจสนใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะรายการที่20ค่ะรายการต่อไปรายการที่21ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะวัดกำแพงค่ะเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะรายการนี้เลยรายการที่21ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะพี่นะรายการนี้นะอันนี้เก่าๆสวยๆเลยเหรียญหล่อโบราณนะคะรายการที่21นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่22ค่ะหลวงปู่เผือกค่ะพี่ๆขาเป็นพระผงนะ เป็นรายการหมายเลขที่22ค่ะพี่ขารับชมดูเลยชื่นชอบยังไงก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่23ค่ะพระซุ้มกอนะคะเป็นพระเนื้อดินพระซุ้มกอรายการที่23ค่ะ สวยงามทุกรายการเลยพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยนะนี่เลยค่ะเป็นรายการที่23รายการต่อไปรายการที่24ค่ะ ปิดตากนกข้างนะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีรายการที่24นะคะนี่เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบหนาๆเลยนะพี่นะรายการที่24ค่ะรายการต่อไปรายการที่25ค่ะพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะพี่นะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งเก่าๆนะพี่นะรายการที่25ค่ะ รายการต่อไปรายการที่26นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์นิยมค่ะเก่าๆค่ะพี่ๆเป็น เส้นเก่าๆเลยเนี่ยเส้นคมชัดแบบนี้เลยนะสวยงามค่ะรายการนี้เป็นรายการที่26นะคะพี่ค่ะรายการที่26นะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ รายการต่อไปรายการที่27ค่ะจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่27ค่ะสวยงามนะคะพี่ขารับชมพิจารณากันดูนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะพี่ขารายการนี้รายการที่27ค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่28ค่ะพี่ๆเป็นรูปถ่ายนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ นี่รายการที่28นะพี่นะนี่เลี่ยมไปให้อย่างสวยงามเลยนะนี่รายการที่28นะคะพี่ขารูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่29ค่ะพี่ขานี่เป็นพระผงของขวัญนะคะนี่สวยงามนะพี่นะนี่ด้านหลังก็มีรูปภาพถ่ายนะคะพี่ขา เป็นของหลวงพ่อสดนะพี่นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่29ค่ะพระผงของขวัญวัดปากน้ำนะพี่นะนี่พิมพ์สวยแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ค่ะเป็นรายการที่30ค่ะพี่ๆเป็นพระสังฆจายนะคะนี่มีปิดทองไปให้ด้วยนะเป็นรายการที่30นะคะพี่ค่ะองค์ใสๆค่ะสวยงามค่ะพี่ๆรับชมดูเลยเก่าๆค่ะพี่ค่ะเนี่ยเนื้อด้านในใสสวยเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่30ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่31ค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้พิมพ์ทอใหญ่นะคะ สวยงามเลยนี่เส้นคมชัดมากๆเลยนี่ยังสวยเลยนะพี่นะด้านหลังก็มีระบุชัดเจนเลยนะคะ รายการนี้รายการที่31ค่ะ รายการต่อไปรายการที่32นะคะเหรียญหลวงพ่อจงค่ะวัดหน้าต่างนอกนะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบหนาๆนะคะ สวยงามเลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่32ค่ะ สวยงามทุกรายการค่ะพี่ๆค่ะ200บาททุกรายการเลยนะ รายการต่อไปรายการที่33อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าพระอะไรนะคะ เป็นพระเนื้อดินค่ะพี่ๆดูเก่าสวยเลยนะคะ รายการที่33ค่ะนี่ เก่าๆเลยนะ เป็นพระเนื้อดินค่ะระบุเป็นหมายเลขรายการมาให้น้องได้เลย รายการต่อไปรายการที่34นะคะอันนี้เป็นปิดตานะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีไม่แน่ใจว่าเป็นงาน เป็นแกะมาจากอะไรนะคะพี่ขาอันนี้นะนี่เลยค่ะเป็นรายการที่34ค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยๆเลยค่ะ รายการต่อไปรายการที่35ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รายการที่35ค่ะ มีสายสิญจน์ไปให้ด้วยนะพี่นะตรงนี้นะคะนี่ เก่าๆสวยๆเลยค่ะ เป็นพิมพ์นิยมนะรายการที่35รายการต่อไปเป็นรายการที่36นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ ปี2517นะคะ เหรียญเก่าๆสวยๆเลยพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะคะ ด้านหลังก็มีรูปยันนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดระบุชัดเจนเลยนะพี่นะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่36ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่37ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้านะคะพี่ค่ะรายการที่37สวยงามค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงเนี่ยจับจองกันเข้ามาได้เลยนะ รายการนี้นะคะ รายการที่37ค่ะ รายการต่อไปรายการที่38เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงค่ะปี17ค่ะพี่ๆรายการที่38นะเรียงไปให้อยู่ในกรอบอย่างสวยงามเลยค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองกันได้นะคะ แจ้งหมายเลขรายการ EP รายละเอียดกันเข้ามาให้ชัดเจนนะพี่ๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่39ค่ะเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ ปี2531ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่39ค่ะนี่เก้าสวยเลยนะพี่นะรับชมพิจารณาดูนะคะ รายการต่อไปรายการที่40ค่ะพี่ๆเป็นพระปุหนังนะคะพี่ค่ะรายการที่40เนื้อชิ้นเก่าๆค่ะพี่ค่ะเนี่ยพิจารณาดูนะชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้ค่ะ รายการนี้รายการที่40นะคะ รายการต่อไปรายการที่41ค่ะ เป็นเหรียญลงยาหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ ปี2466ค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่41นี่ด้านหลังก็เป็นรูปยันนะคะ นี่สวยงามเลยรายการที่41นะคะ เป็นเหรียญลงยานะพี่นะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยๆเลยค่ะ รายการต่อไปรายการที่42นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆปิดทองไปให้นะคะนี่ทั้งองค์เลยนะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่42ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่ 43 ค่ะ เป็นกิ่งปวเรศนะพี่นะ รายการที่ 43 นะคะ นี่เก่าๆสวยๆเลย รับชมกันดูนะ ชื่นชอบยังไงพี่ๆโทรเข้ามาได้เลยค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 44 ค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตายันยุ่งรายการที่ 44 ค่ะ เก่าสวยดีเลยพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยค่ะ200 บาททุกรายการจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 45 ค่ะ อันนี้น้องไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะพี่นะเป็นพระเนื้อดินเก่าๆค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ 45 ระบุเป็นหมายเลขรายการมาให้น้องได้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 46 ค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตาค่ะ รายการที่ 46 ค่ะ เก่าๆเลยนะพี่นะรับชมดูได้เลยเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ 46 รายการต่อไปรายการที่ 47 ค่ะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ นี่อยู่ในกรอบนะคะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะ เป็นรายการที่ 47 ค่ะพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการที่ 48 ค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้เป็นเหมือนกำไลเขาแกะหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยน้องไม่แน่ใจถ้าน้องพูดผิดพลาดยังไงขออภัยนะพี่นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 48 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 49 เป็นพระหูยานเนื้อชิ้นเก่าๆค่ะเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังรายการที่ 49 นะ 200 บาททุกรายการจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะเลยสนใจถูกใจยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรติดต่อด้านล่างเลยค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ เป็นพระร่วงค่ะพี่ๆค่ะอันนี้กรอบไม้อัดอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ 200 บาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ 0829798837 สามารถโทรเข้ามานะคะ หรือว่าแอดผ่าน ID Line มาสอบถามเพิ่มเติมหรือขอรูปภาพได้เหมือนกันค่ะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระเครื่องมั่งมีไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ